สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบตัวปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มน้ำนะครับ สายชาร์จครับ USB ตัวนี้เป็นตัวจ่ายน้ำออก ท่อสำหรับจ่ายน้ำออก ก็จะมี สายยางครับ มาประกอบกันเลยนะครับ สายยางก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ตัวจ่ายน้ำออกเสียบเข้าตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ทดลอง ปั๊มน้ำจริงนะครับ กดปุ่มสวิตช์ด้านบนนะครับผม ปั๊มน้ำทำงานนะครับ กดสวิตช์หนึ่งครั้งเป็นการปิดนะครับผม ก็ความแรงใช้ได้ครับ เนี่ยแล้วก็ไปประยุกต์ ปั๊มน้ำเข้ากับถังน้ำดื่ม ใช้ท่อนะครับ มาประยุกต์เข้ากับ ใช้ท่อ มาประยุกต์เข้ากับตัวจ่ายน้ำออก เพื่อที่จะปั๊มน้ำเข้าถังน้ำดื่มนะครับ ลองดูนะครับ ดีเลยครับไม่ต้องกรอกน้ำนะสะดวกสบายครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ